I know you told your friend you're not okay.
ได้ยินแล้วครับ ถ้าได้ยินชัดก็จะได้เข้าในเนื้อเรื่องเลย ถ้าได้ยินไม่ชัดก็จะได้ นั่นใหม่บันทึกใหม่ โอเคครับ ได้ยินชัดแล้วเข้าในเนื้อเรื่องเลยดีกว่าครับผม ดังนั้นก็คือเรียนเรื่อง vocabulary นะครับ เรื่องคำศัพท์ คำศัพท์เรื่อง food นะครับ เรื่องอาหาร and drink แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ เขาสั่งว่านะครับ listen and repeat words นะครับ ให้ฟังแล้วก็ให้ทบทวนนะครับ หรือพูดตามคำศัพท์เหล่านี้นะครับ Which of these ingredients นะครับ ก็บอกว่าส่วนผสมเหล่านี้นะครับ ส่วนผสมชิ้นไหน are there in the English breakfast ที่อยู่ใน ส่วนผสมของอาหารเช้าของชาวอังกฤษ in the photo ในรูปภาพ ซึ่งเราไม่มีรูปภาพก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เอาเป็นว่าฟังคลิปเสียงก่อนครับผม
Exercise 5. Food and drink.
Sausages. Bacon. Eggs. Beans. Milk. Cheese. Toast. Cereal. Mushrooms. Tea. Coffee. Yogurt. Pasta. Fruit juice. Pastries. Cake. Tomatoes. Biscuits.
โอเคนะครับ คลิปเสียงจบไปแล้วนะครับผม ดังนั้นนะครับเขามี คอลัมน์นะครับนะให้แบ่งเป็น2คอลัมน์ คอลัมน์นี้นะครับก็เขียนว่า countable นะครับ กับคอลัมน์นี้เขียนว่า uncountable นักเรียนม.4 นะครับคงจะแปลออกนะครับลูกนะ countable แปลว่านามที่นับได้ uncountable แปลว่านามนับไม่ได้ นามนับได้ก็คือ sausage นะครับ เติม s นามนับได้นี่ลูกสังเกตว่าเติม s นะครับนะ แต่นามนับได้ที่ไม่เติม s ก็มีนะครับ แต่ในที่นี้เน้นคำเติม s นะครับ sausage แปลว่าไส้กรอก เพราะกำลังพูดถึงเรื่องอาหารนะครับ eggs นะครับ ไข่ beans ถั่ว mushrooms นะครับ เห็ด pastry นะครับ ก็คืออาหารชนิดหนึ่ง tomatoes นะครับ มะเขือเทศ tomatoes เนี่ยลงท้ายด้วยตัว o นะครับ เวลาเติมต้องเติม es นะครับนะอย่าเติม s อย่างเดียว Biscuit นะครับ แปลว่าขนมปังหรือคุกกี้ชนิดหนึ่งนะครับนะ คุกกี้เนี่ยอังกฤษกับสหรัฐอเมริกาเรียกไม่เหมือนกันนะครับนะ ไม่ทราบว่าสหรัฐหรืออเมริกาหรืออังกฤษแล้วเรียกว่าบิสกิตนะครับ แต่อีกประเทศหนึ่งจะเรียกว่าคุกกี้นะครับนะ ซึ่งต่างจาก bread นะครับ bread นั้นขนมปังนั้นอีกแบบหนึ่ง ส่วน uncountable noun นะครับเบคอนนะครับเบคอนก็แปลทับศัพท์เลยนะครับนะเป็นเนื้อหั่นบางๆนะครับเบคอน Milk นะครับนมนะครับชีสนะครับเนยแข็ง toast นะครับขนมปังปิ้งนะครับ cereal นะครับอาหารเช้า tea กาแฟอา tea น้ำชานะครับ coffee กาแฟโยเกิร์ตก็ทับศัพท์เลยนะครับ พาสต้าก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับ fruit juice นะครับก็คือน้ำผลไม้และก็เค้กก็เค้กทับศัพท์ไปเลยนะครับ ต่อไปมาเรียนเรื่อง some และ any นะลูกนะ some กับ any เดี๋ยวลูกจำตั้งแต่หน้านี้เลยนะครับ ที่คุณครูเขียนไว้ให้ เพราะหน้าหลังจากนี้ก็จะมีอีกเรื่อยๆนะครับ คุณครูสรุปให้นอกเหนือจากตำราที่เขาเขียนมาให้นะครับ นั่นก็คือหลักการการใช้ some นะครับ some แปลว่าบ้างนะครับ ใช้ได้ทั้งนามนับได้นามนับไม่ได้นามเอกพจน์นามพหูพจน์ใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ให้ลูกจำว่าใช้ในประโยคใช้ในประโยคบอกเล่านะครับนะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า affirmative และประโยค imperative ประโยค imperative คุณครูก็วงเล็บไว้ให้แล้วนะครับ คือประโยคคำสั่งประโยคขอร้องนะครับนะก็คล้ายๆกับประโยคบอกเล่าแต่ไม่เชิงนะครับ บางทีเป็นประโยคคำถามด้วยซ้ำเดี๋ยวนักเรียนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วคุณครูบอกว่าใช้ในประโยคบอกเล่า แล้วทำไมมาใช้ในประโยคคำถาม ดังนั้นไอ้ประโยคคำถามที่ว่านั่นนะครับ เขาไม่เรียกประโยคคำถามนะครับ เขาเรียกประโยค imperative นะครับ โดยเฉพาะขึ้นต้นด้วยคำว่า could คำว่า may เหล่านี้เป็นต้นนะครับนะเช่น may you give me your pen please นะครับ แปลว่าไม่ทราบว่าเอาปากกาของคุณให้ฉันหน่อยได้ไหม ประมาณนั้นนะครับ ถือว่าเป็นประโยคขอร้องนะครับนะMay you give me your some pen อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้คำว่า some ลงไป โอเคนะครับ ส่วน any นะครับก็แปลว่าบ้างเหมือนกันนะครับนะแต่ใช้ในประโยคนะครับที่เป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ใช้ได้ทั้งนามนับได้นามนับไม่ได้นามเอกพจน์พหูพจน์ได้เหมือนกันเลย แต่เน้นใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับนะในประโยคบอกเล่าห้ามเด็ดขาดเลยอันนี้นะครับสำหรับ any โอเคนะครับ เมื่อเรารู้รายละเอียดอย่างนี้แล้วลองมาเรียนรู้กันเลยนะครับ นั่นก็คือลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ ผมให้เติม some กับ any สองตัวเท่านั้นนะครับ ในเมื่อนักเรียนทราบแล้วนะครับ ผมว่า some ใช้อย่างไร any ใช้อย่างไรนะครับ เราลองมาทำกันนะครับผม ก่อนอื่นนั้นครูนันเน้นเสมอนะลูกนะว่า นะครับบางทีเราแปลไม่ออกทุกคำศัพท์นะครับแต่ถ้าเรารู้ว่า some ใช้กับประโยค บอกเล่านะครับนะและประโยค imperative นะครับประโยคขอร้อง ประโยคคำสั่ง any นะครับใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ นะครับดังนั้นเราไม่ต้องไปสนเลยครับว่านามนับได้หรือนามนับไม่ได้เอกพจน์หรือพหูพจน์นะครับนะให้ดูแต่ว่าเป็นประโยคอะไร นะครับดังนั้นประโยคนี้เราเห็น is ขึ้นหน้านะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นประโยคคำถามดังนั้นฟันธงลงไปเลยว่าตรงนี้ตอบอะไรครับ ถึงแปลไม่ออกก็ตอบได้เลยว่าตอบ any นะครับเพราะเป็นประโยคคำถาม ดังนั้นเมื่อใส่ any ลงไปนะครับให้นักเรียนใส่ลงไปนะคุณครูจะขีดทับนะครับนะจะไม่เห็นจะเฉลยด้วยการ อธิบายให้นักเรียนฟังนะครับจะได้เข้าใจดียิ่งขึ้น Is there any milk in the bottle? In the bottle นะครับก็แปลว่ามีนมอยู่ในขวดบ้างหรือไม่นะครับ ประโยคที่สองนะครับ Yes there are อันนี้คือคนละประโยคกันนะครับลูกนะไม่ใช่ถามว่า is there any milk แล้วตอบ yes there are ไม่ได้นะครับนะต้องตอบ yes there is คนละประโยคกันนะครับนะคนละเนื้อเรื่องกันแล้ว นะครับ ข้อ2 yes there are อะไรครับ bars in this street นะครับคนละประโยคแล้วอันนี้เป็นประโยคอะไรครับ เป็นประโยคตอบ yes ก็จริงแต่เป็นประโยคบอกเล่านะครับนะดังนั้นเติมอะไรครับ ก็เติม some นะครับเห็นไหมครับเอง ก็แปลว่า yes there are some bars in this street ก็แปลว่าถนนสายนี้นะครับผมมีบาร์นะครับมีบาร์มีคลับมีบาร์อยู่บ้างนิดหน่อย แปลว่าบ้าง มาประโยคที่3เห็นไหมครับขึ้นต้นเหมือนกันเลยกับข้อ1นะครับดังนั้นเป็นประโยคคำถามครับไม่ว่าจะกับ ไม่เกี่ยวเลยใช้ any นะครับ ก็ is there any kitchen นะครับแปลว่าในครัวนั้นยังมีอาหารอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ พอไป ครูบอกว่าประโยคบอกเล่าเติมอะไรครับ เติม some นะครับดังนั้นข้อที่4ก็ some นะครับ there is some strange sauce on the kitchen นะครับก็คือมีซอสแปลก อยู่ รับศัพท์ไปเลยอยู่ในครัว อยู่บ้างนะครับ อะไรครับขึ้นต้นโดย have ก็เป็นประโยค นะครับใช้ any ครับผมนะ H for the crave ถ้าเปลี่ยนหน้าจอไปเห็นตรงโน้นนะครับมีตัววิ่งก็ถือว่ามาแล้ว เอาทวนใหม่ข้อที่ 5 อีกทีหนึ่งนะครับไหนประโยคคำถามนะครับ Have we got นะครับ ก็ต้องใส่ any นะครับนะเป็นประโยคคำถามข้อที่ 5 ข้อที่ 6 นะครับ เป็นประโยคคำถามก็เป็น any นะครับ Are there any sushi bar in Brent Street นะครับ มีบาร์ร้านซูชินะครับ อยู่ในถนน Brent Street บ้างหรือไม่ เป็นประโยคคำถาม ข้อที่ 7 นะครับ we haven't got นะครับ เป็นประโยคบอกเล่านะครับ ผมดังนั้นก็ต้องเป็นประโยคปฏิเสธนะครับนะเป็นโทษทีครับเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ประโยคปฏิเสธก็คือประโยคบอกเล่าชนิดหนึ่งนะครับนะ แต่เราถือว่าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ตรงนี้ก็ตอบ any นะครับ ข้อที่ 7 เนี่ย we haven't got any cheese for the pizza นะครับ เราไม่มีชีสเนยแข็งเลยนะครับนะสำหรับทำพิซซ่านะครับข้อที่8ครับ there aren't there aren't ก็เหมือนกันนะครับ เป็นประโยคปฏิเสธนะครับนะดังนั้นเติมอะไรครับผม ก็เติม any นะครับนะข้อที่ 8 there aren't any good restaurant in our town แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่มีภัตตาคารดีๆเลยนะครับ ในเมืองของเรา จบนะครับผมหน้าที่ 61 ต้องขอไปด้วยนะครับ ถ้าบางทีคุณครูสอนอาจจะหน้าอยู่ใกล้เคียงกันนะครับนะบางทีหน้า 62 อาจจะเยอะหน้า 61 อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับนะ เพราะว่าคุณครูไม่มีหนังสือด้วยนะครับนะก็เลยเช็คไม่ค่อยออกว่าอยู่หน้าไหนนะครับนะพยายามตามทำตามคู่มือครูที่เขาเขียนมาให้นะครับ บางทีอาจจะผิดพลาดบ้างนิดหน่อย โอเคครับไปต่อหน้า 62 เลยครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ